ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข้อมูลข่าวสารในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการกันบ้างนะครับในเรื่องของกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติซึ่งในทุกๆปีเนี่ยนะครับในช่วงเดือนมกราคมในเสาร์ที่สองของเดือนเนี่ยนะครับเขาจะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆหลายคนนะครับก็เฝ้ารอคอยนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับวันนี้เนี่ย ทางสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับแจ้งไปยังศึกษาธิการจังหวัดทั่วประเทศนะครับในเรื่องของการจัดงานวันเด็กแห่งชาติปี หกสี่ โดยในสาระสำคัญเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้เชิญประชุมคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี หกสี่ เป็นการเร่งด่วนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม ซึ่งคณะกรรมการมีความเห็นร่วมกันนะครับว่าเนื่องจากว่าการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติในปี หกสี่ ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาครูผู้ปกครองบุคลากรของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนี่ยพร้อมทั้งประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานและการสาธารณสุขต่อเด็กและเยาวชนคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี หกสี่ จึงเห็นชอบให้มีการเลื่อนการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี หกสี่ ทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคออกไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับแล้วก็จะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ยังไม่ได้มีการงดซะทีเดียวนะครับในปี หกสี่ เนี่ย เพียงแต่ว่าวันนี้มีการเลื่อนออกไปก่อนนะครับดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าจะสามารถจัดได้หรือไม่อย่างไรซึ่งเขาจะแจ้งให้ทราบต่อไปนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ